รีวิวเครื่องเสียงชุดเล็กครับท่านผู้ชม เครื่องเสียงชุดเล็กนะครับสำหรับเปิดฟังร้องคาราโอเกะที่บ้านนะครับ หากแม้นสมหวัง เหมือนดังใจคิด ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับวันนี้เรามารีวิวเครื่องเสียงชุดเล็กสำหรับร้องคาราโอเกะที่บ้านกันนะครับผมซึ่ง ชุดที่เรามีนี้ไม่มีมากมายนะแค่มิกเซอร์ amp ตัว amp แล้วก็ตัวลำโพงนะครับโอเค เราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างเนาะรุ่นไหนบ้างนะครับผมอันนี้อยู่กับน้ององุ่นนะครับนี่สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน <laughs> อยู่บ้านน้องติ่งนะครับผมโอเคไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับดังขนาดไหนเราไปรีวิวกันเลยครับนะ โอเคเรามาดูของตัวของเครื่องเสียงกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวมิกเซอร์เนาะมิกเซอร์รุ่น LXJ MX 4200D นะครับตัวนี้สามารถรับบลูทูธได้ด้วยเนาะแล้วก็มีช่องรับสัญญาณอยู่ที่ 4 ช่องด้วยกันนะครับนี่ครับเป็นทั้งช่อง ตัวกลมนะครับ เราสามารถประยุกต์ได้เนาะ4ช่อง มีตัวเสียงเนาะตัว volume มันแล้วก็ตัว high low นะครับ เสียงสูงเสียงต่ำนะครับแล้วก็ตัว เอฟเฟกเนาะเอฟเฟกแล้วก็ตัว pan ซ้ายขวาเนาะเนี่ยแล้วก็ตัวปรับเร่ง สุดยอดมากแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวเอฟเฟกนะครับ ปรับเอฟเฟกอันนี้ตัวปรับของบลูทูธนะครับแล้วก็ตัวปรับของ Repeat Effect ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น main เนาะเป็นปรับเสียงใหญ่ทั้งหมดนะครับผมควบคุมเสียงทั้งหมดนะครับ โอเคเรามาดูตัว power นะครับรุ่นนี้รุ่นเก่าแล้วแต่ยังสามารถใช้งานได้ดีนะครับเป็นรุ่น Pro EUROTECH เนาะแล้วก็ EU 240 ก็กำลังขับรวมก็จะประมาณที่240กว่าวัตต์โดยประมาณนะครับอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่เนาะแต่ถือว่าโอเคอยู่นะส่วนลำโพงนั้นนะครับผู้ชมเน้นตัวบนจะเป็น IFF ที่สามารถออกเสียงกลางแล้วก็ ร้องเพลงได้เพราะมากขึ้นนะครับแล้วหัวจรวดเป็นแบบเป็นหัวจรวดเนาะ4ตัวซ้ายขวาขับทีเดียว8 4 4ข้างละ4นะครับท่านผู้ชม ซ้าย4ขวา4เลยนะฮะสำหรับลำโพงตัวนี้ที่8โอห์มเนาะการต่อก็ต่อแบบขนานทั้งหมดนะครับต่อแบบง่ายๆบ้านๆต่อแบบง่ายๆบ้านๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบ ตัว อันนี้กันการร้องเพลงกันไมค์เป็น LXJ นะฮะ A666 อันนี้ก็คือที่เราเคยรีวิวไปเนาะเสียงดีท่านผู้ชมเสียงดีมากนะเสียงดีมากโอเคเราไปลองสักเพลงนึงท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามา test เสียงกันนะครับว่าดีขนาดไหนเนาะตอนนี้ก็ ปรับเป็นเพลงของกุ้งสุธิราชนะครับน้อง cover ลงไปครับเนาะ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอนะ เดี๋ยวลองดู หากแม นสมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมั่นคงซื่อตรงต่อกันนับวันเติมวันเท่านั้น เป็นพอ ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม เสียงดีมาก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับช่อง Mainy Channel นะครับผม <laughs> เสียงดีอยู่นะฮะเสียงดีอยู่ เดียว โอเคนะเสียงดีนะครับผมแล้วก็เราสามารถปรับตัวเอฟเฟกได้เนาะเวลาเขานักร้องร้องเสร็จก็เอาเอฟเฟกลงตัวสีเหลืองนะฮะก็เอาลงปุ๊บ ก็จะเป็นเสียงปกติไม่มีเอฟเฟกเนาะแต่พอนักร้องร้องขึ้นแล้วก็ขึ้นเอฟเฟกเอฟเฟกก็จะขึ้นมา เอฟเฟกสามารถเลือกได้16ตัวนะฮะ16เลเวลเนาะสำหรับเอฟเฟกนะครับก็ปรับ repeat ปรับแต่ละช่องได้ช่องไหนเอาลงก็ได้อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ช่องที่4เนาะเราสามารถเอาเอฟเฟกลงได้ นี่นะฮะเอฟเฟกก็จะไม่มีในช่อง4แต่ว่าช่องอื่นก็จะมีเอฟเฟกอยู่ สามารถเอฟเฟกใช้งานได้อยู่นะผม โอเคแต่ก็แนะนำให้ขึ้นไว้แล้วก็ ปรับลงทั้งหมดแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าโอเคสำหรับรุ่น LXJ MX4200D นะครับถือว่าโอเคสำหรับมิกเซอร์ตัวนี้รับบลูทูธได้ด้วยสะดวกสบายในการร้องเพลงเนาะก็ร้องผ่านมือถือ ง่ายๆนะครับผมโอเค ได้อยู่นะครับผมแบบนี้นะฮะก็คือใช้งานได้ดีนะคือโอเคมากถ่ายได้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับผม Mainy Channel ครับผมกับการรีวิวเครื่องเสียงชุดใหม่ของน้องติ่งนะฮะ <laughs> ในวันนี้นะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยกันนะครับผมขอบคุณครับ <laughs>